นี่
สวัสดียามแรงนะคะกลับมาแล้ว
เออ กำลังเดินมา
พี่เมย์ไลฟ์สด
นะคะไปด่วนมาด่วนนะคะ
พี่เมย์ยังไม่จบเลยของเพื่อน
เราไปกกอกนะคะ ไป
ครึ่งชั่วโมง
ด่วน
ไม่จะไลฟ์สดทำไม
กลับมาด่วน
ไม่จะไลฟ์สดทำเหรอ
น้ำมนต์มาแล้ว
พี่เนี่ยก็ไลฟ์สดซ้ำกันไม่เหรอ
ได้ไปหาหลานอยู่บ่
ไม่ได้ไปเลย
ตอนนี้ยังไม่ขึ้นไลฟ์
ไม่ได้ไปเลยเอาฝากน้ำไว้น้ำเพื่อซะ
ฝากไว้กับแม่อาชิ
อีกประมาณสัก 2-3 นาทีก็จบแล้ว
บ่
อืม
นึกว่าไปหาหลาน
ไม่ได้ไปไม่ทัน ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งแล้วก็พากันกลับเลย
บ่
อืม
มาเด้อ
ได้ อ้าวทำไมไม่มีคนเลย
มาเข้าแถวเข้าแถว
ไปดูหมอนทองอยู่แล้ว
จำปาน่ารักเหรอลูก
ไปแล้วเหรอ มาดูลำก่อนจ้า
รำเสร็จก็ไปดูอะไรคุณเทดารำเสร็จจะไปไหน
มาดู
จะไปดูหมอน
รำเสร็จ
ลำก่อนจ้
ทอง
เราจะ
า
จะไปดูทมอนทองวันนี้
ไปดูหมอนทอง
ไปดูหมอนทองก็ไปปะ
อ่ะปะ
ไปไป
เปิดจอใหญ่เลยวันนี้จอวินเตอร์เลย
มะละกอ ก่อน
เราก็เปิดจอใหญ่ที่บ้านเราเลย
FC อยู่ไหน
หมอนทอง
สวัสดีค่ะ
FC ได้ยินไหมเอ
ยินดีต้อนรับ สู่ช่อง
ก็
่ย
ป้าไทยบ้าน
มะละกอทองกัน
เอาลืม
ตอนนี้คน
ลืม
เต็มสนามแล้วมั้ง
อืม
ไม่ไปไหว้พระ
ตุ้มหูใครเนาะนี่หายไปข้างนึงนี่ ของแอน นี่ประกาศทองใครหาย ทองใครหาย
นั่งเลย
แอนทองแอนหรือเปล่า ทองได้
ไม่ค่ะ หนึ่งสองสาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าช่องแอนแฟมิลี่ นะคะเนื่องจากคุณแม่อำไพ บุตรบุญ บุญบุตร ได้เคยให้ย่าชีบนให้ลูกสาวได้เลื่อนตำแหน่ง ประมาณ2 ปีมาแล้ว ตอนนี้ลูกสาวได้เลื่อนตำแหน่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาตอนนี้จะให้แอนแก้บน ให้ย่าชิ อันนี้เก็บจดฟังเฉยๆอย่าไปพูด ตอนนี้ลูกสาว แก้บน ให้นางสาวบุษรา บุญบุตร ตอนนี้ก็ได้เลื่อนขั้นได้สำเร็จแล้วนางรำ9นางรำ ผลไม้ พานบายสี ตอนนี้ก็ได้มาแก้บนทำตามสัญญาแล้วนะคะก็ขอให้องค์ปู่ประทานพรให้คุณแม่อำไพบุญ บุตร นะคะและก็นางสาวบุษราบุญบุตรนะคะขอให้ครอบครัวมีหน้าที่การงานเจอเจ้านายที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีขอให้ เฮงเฮงรวยรวยครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุสาธุสาธุ เฟิร์นไปอยู่ตรงกลางนู่นเฟิร์นอยู่ตรงกลางป้าดา ได้แม่อยู่ตรงกลางป้าดามีคนลูกสาว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่น เบี้ยวจริงด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำสมบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ตั้งเอ่ยมือปนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ ปาริจิตเนาะละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบกลมขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเอ๋ย กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลจากปังคงไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานกุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ม รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้รำร้อง โอ้ยน้อชาลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั้นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาที่นี่น้อย ลูกหลานปู่สิรำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิ นมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปาลีถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบ่ขึ้น6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6 5นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่เที่ยงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่อภัยนะคะ บุญบุตรนะคะ แล้วก็คุณพุษราบุญบุตรนะคะ ก็ได้มาทำตามสัญญาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สาธุสาธุ
สาธุ
เอาน้อยๆพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนปลอดภัยไร้กังวล ขอให้เงินเข้ามันหาฝน
ขอให้เงินเข้ามันหาผลอย่าเจ็บอย่า
อาจารย์มา
เจ็บอย่าจน
จน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
จะต่ำกว่าคนจะจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปี
ขอให้เฮงๆตลอดปีตลอด
เอา
ตลอดไป
ไปด้วยเถิดสาธุสาธุ
เอา หันกล้องไปนี้ ยานั่นไง
ฮะ
ใครอยากกินผลไม้ก็หยิบเอา
อ๋อผลไม้ผลไม้
โอ้ยหันไป เสียสังแล้วแหละ เสียสังก็เอา
เสสังมาสังเสเลย
อืม เสียสังแล้วก็ยกไปกินพอละ เอาอันน้ำมันต์ไม่เอาบ่ มอนผลไม้ไม่เอาบ่
กราบขอบพระคุณนะคะ
ไม่เอา แล้วยังเอา
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ
อันไหน
คุณ
อันไหนเอาไหม
สุมน คุณพี่เขียวคุณวิลาวัน
เออมี ใครอยากกินอะไรไปหยิบเอา
คุณวาลิศนะคะ อ่านผิดนะคะคุณอุ้มอุ้มนะคะสวัสดีค่ะ
อืม
คุณแม่เพียรวานอน Channel นะคะคุณอุ้ม
สวัสดีค่ะพี่โสภาสวัสดีคุณตาชาญด้วยนะคะ
คุณภาษาอังกฤษคุณพยุง
สวัสดีจากคุณสุพัฒน์
คุณ มนวิภานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสุมนคุณโสพลคุณนันทวันคุณนันติกาคุณหลิ
แม่ดาก็ปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มคุณหยง เจมเวฟสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณ
อะระหะโต
ป้าดาเจ้า
ทุกท่านมาก
สัมมาสัมพุ
ละโจมไปบ่
มากค่ะขอบคุณแอดมินพรเทพด้วยนะคะจ้ะนะเดี๋ยวไลฟ์สั้นๆก่อนนะคะ
ก็เดี๋ยวสั่ง
ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ไรเฮ้เธอโจมแต่ไม่โจมนะเขาละถือมันจะไม่โจม
บ๊ายบาย
โจ
เสือจม
ยกไปนะเด้อ
เสือจม
กลิ่นส้มเขียวหวานสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ กินส้มกินส้ม พอดีปิดประตูเรียบร้อยวันนี้ มาก็รีบปิดประตูเลยนะคะ รีบปิดประตูแล้วก็จะ พาสองแม่ลูกเข้าบ้าน แต่ว่ากินส้มก่อนนะ กลับมาจากกกอกนะคะ FC ไปกับป้าไปด่วนมาด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพัศนีนะคะสวัสดีค่ะคุณพัศนีกินส้มค่ะ ผลไม้ไหว้ปู่ เป็นผลไม้มงคล อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวมากขมด้วย
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวไม่ธรรมดา เปรี้ยวขม
เออ
แปลกเนาะ ส้มปลอมหรือเปล่า
เหมือนมะนาวเนาะ
เหมือนมะนาวที่ ตก เหมือนมะนาวลูกอ่อนแล้วมันร่วง
เออ เหมือนมะนาวน้ำท่วม สายบุญเหลือบุญรอดกลับบ้านลูก กลับบ้านกลับบ้าน มืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว โอ้มันรีบกลับบ้านเลยนะ มันรีบกลับบ้านเลย ไปบุญรอด กลับบ้านลูกแม่มีอะไรมาฝาก รู้หรือเปล่าโอ้ยอยากกิน ไปกินข้าง ไปกินในโอ่งนู่น
อยู่ที่ค่อยลืมโทรศัพท์อีกแล้ว
ไปกินในโอ่งเลย
ก็ลืมโทรศัพท์เครื่องเล็กอยู่บนเคาน์เตอร์
ฮะ ลืมที่ไหน
บนเคาน์เตอร์ร้านหนังสือ
อ๋อ กินน้ำก่อนลูกเอ๋ย ขอบคุณนะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็ แม่ดาก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดินไปเน็ตหายค่ะ คุณจันทไลนะคะสวัสดี สบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณจำลอง คุณจันทไลนะคะ ไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน